ที่พิกัดที่ 18.7254 องศาเหนือ 99.251 องศาตะวันออก แนวสันเขาลูกหนึ่งที่ยกตัวขึ้นกลางป่าทางตะวันออกของเชียงใหม่ ชาวบ้านเรียกกันว่า ดอยนางเมาะที่หลายคนขนานนามอย่างเอ็นดูว่าฟูจิออนใต้
โอ้ my god โอ้ ไปทางไหนต่อแล้วทีนี้ เห็นเพื่อนไหม โห รอก่อนได้ไหม เฮียเฮียเฮีย
ตี 5:40แต่งตัวออกเดินทาง
เนี่ย
สวัสดีครับผมเป้จากช่องไปกับเป้นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ ที่นี่ไม่ได้มีแค่บ่อน้ำร้อนหรือถนนคนเดินนะครับ แต่ยังมีดอยนางเมาะดอยลับที่น้อยคนจะรู้จัก และนี่คือการเดินป่าจริงจังครั้งแรกของผมในชีวิตครับ
โอ้โห
มีสคริปต์ล่วงหน้าว่ะ ปิกบอ
<laughs>
ไม่ได้ไปเลย
โอ้ย เราควรเก็บพลังงานไว้นะครับ
โอเคดูนี้สภาพจะเปลี่ยนร่างละ
หนึ่ง สอง สาม กูอัดไว้อยู่ ได้เวลากิน นี่แล้วนะ
ไม่
ตอนนี้นะฮะเราก็เดินมาถึงประมาณ จุด checkpoint ที่1นะฮะ มีประมาณ300จุด checkpoint ครับตอนนี้ คาดว่าจะไปถึงยอดประมาณบ่าย 2นะฮะ
ดอยนางเมาะเนี่ยเป็นยอดเขาที่ตั้งอยู่ในแนวเทือกเขาแม่ออนนะครับเขตอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ที่นี่มีทั้งป่าดิบชื้นป่าสนและเส้นทางธรรมชาติที่ยังสมบูรณ์ครับเป็นหนึ่งในเส้นทางเทรลที่สายลุยหลายคนอยากลองครับ
เชื่อมากเชื่อมากเชื่อมาก <laughs> ผมอัดมาแล้วนะครับผม ต่อไปนะครับทางก็จะจิ้งขึ้นไปนะครับผม
เฮ้ย
อันนี้เสื้อฝึกงาน
อันนี้คือยังไง
ตอนที่อยู่ทีวีอ่ะ
โอ้โหสืบจริงๆขณะนี้คือต้องแบบว่ารักษาพันธุ์สัตว์ป่า
ตอนนี้รักษาพันธุ์ตัวเองก่อนจะตายอยู่ละ เพื่อผู้พิทักษ์3
มากับสายสุขภาพอีกต่อไป
เป็นไง
กินเบียร์ดีๆก็ดีอยู่แล้ว
เออ
มาทำไม
น้องนี้ไม่กดลางานดีกว่า มันก็จะ ชันขึ้นไปนิดหน่อยนะซึ่งกล้อง GoPro หมด แบตหมด แต่เตรียมมาอีกก้อนนะ โอ้โห รอก่อนได้ไหม ครึ่งทางยัง
จะถึงแล้ว
ฮะ
จะถึงแล้ว
ถึงไหนก่อน
ถึงขอบเนี่ย
ฮะ บุคลากรทางการแพทย์เขาก็ขึ้นไปทางข้างบนก่อนนะฮะแต่ของเราสองคน ไม่ได้ฟิตมันมานานนะฮะถามว่าจะมาอีกไหม อยากจะมองชิวตรงนี้นะฮะเพื่อให้ว่านานๆครั้งเราได้มานะฮะเราจะไม่รีบเดิน เหมือน
ใช่ครับ เรา
พูดแล้วเหนื่อย
จะมองแต่ ทางเดินอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ได้นะครับบางครั้งเราต้องมีการพักชม
อืม อ่า อ่า
ธรรมชาติรอบข้าง
อ่า
นะฮะ แต่ชมนานๆหน่อยนะสักชั่วโมง
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปข้างบนต่อนะครับผม
หลับ ไปกันต่อครับ
ปักตะกร้าแว่นด้วยนะครับ <laughs> Oh my god Oh my god
จะขึ้นอะไรเยอะแยะ ลงให้กูบ้างเหอะ
ตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กัน ไม่รู้ว่าจะสุดยอดของดอยหรือยังนะฮะ แต่ตอนนี้ก็ไม่มีใครรอแล้วนะฮะ
ไปเลย
<laughs>
จะไปไหนก็ไป
อะไรอะ นี่ยังไม่ถึงประมาณ 11 โมงนะ บอกเลยว่าดำแน่ ท้องฟ้าสีสันสดใสนะฮะ รู้สึกว่าอยากให้มันถึงเร็วๆมากเลย
เฮ้ยมันเดินเร็วจังอะ
<laughs> สู้นะฮะ จากที่ขึ้นมานานนะครับ ทางราบแล้ว นี่น่าจะเป็น จุดของม่อนดอยแล้วนะฮะ
มันยังไม่ถึง
รอ พอแล้วได้ไหม เดินชิวครับดอยนางเมาะอยากให้ทุกคนได้มาเที่ยวนะครับผม ใครบอกว่าที่นี่เดินป่านะครับ เดินเหวมากกว่า ไหน
ใช่
ฮอตอยู่ไหน
ใช่
Oh my god
เอาฉันกลับไป
<laughs> โอ้ย คือเราเห็นแบบยอดมันหลายหลายยอดแล้วมันก็ไม่ถึงสักทีอ่ะ
นั่นแหละ แล้วเมื่อไหร่มันจะถึงยอดเนี่ย
โอ้ย พอกันที ขึ้นไปอีกเหรอ ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มไม่เหนื่อย โอ้ย เห็นแล้วเพื่อนๆเราเห็นจุดหมายปลายทางแล้วครับ เนี่ยฮะเราเห็นแล้วฮะเห็นไหมกระเป๋าฟ้าแหละที่เราจะขึ้นไปตรงนั้นนะฮะ นี่นะครับผม ตรงนี้ก็เป็นทางขึ้นของ จุดสุดยอดไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าอะไรนะจุดสูงสุดของยอดดอยนะครับ มันก็จะเป็น ผาขึ้นไปเรื่อยๆ พัดถูกทางปะน่ะ
ไม่รู้อะ
ทางนี้ดิ ฮะ พัดผิดทาง โอ้ my god จริงปะเนี่ยโอ้ อะ เฉียเอ้ย โห โอ้ my god <laughs> โหโคตรเสียวอ่ะ โอ้ย โอ้ my god โอ้ my god เหนื่อยจัง โอเค อันนี้คือที่สุดแล้วเหรอ ยังเหรอ Oh my god พาฉี่
พาเร็วพาเร็วดิ
<laughs> Come on อุ้ยอย่างเท่อย่างหล่ออย่างหล่อเพื่อน
ไปทางไหนต่อวะ
ยังหล่อยังหล่อเลยโอ้โห หล่อหล่อ เขาชวนมาทำว่าไงนะเมื่อกี้
มา เดินเทล
เออ จริงๆแล้ว
ไอ้เหี้ย ไอ้หมา ไอ้สัตว์
โอเคนะฮะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปกันต่อนะฮะ
ขึ้นอีกเหรอ
<laughs> ใช่ครับ <laughs> แล้วก็จะถึงทางลงไป
โอ้ย
ทางที่เราจะกลับแต่เป็นอีกทางหนึ่งนะครับ
โอ้ย
สู้ต่อไปทาเคชิ นู่นเมื่อกี้เราอยู่ตรงนู้นนู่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 น นู่นฮะ <laughs> ตอนนี้ดู สภาพหัวไม่เหลือแล้วครับ เมื่อ ก็ดูดีอยู่นะ ขึ้นนิดหน่อยนะครับผาตรงนั้นไม่น่าสูงมากเกินไป ตรงนู้น ใกล้ถึงแล้วครับ เป็นที่ที่สนุกมาก ถ้าชอบนะจะจัดโคลัมเบียแหละ ได้ยินเสียงเพื่อนแล้วนะครับ พาเร็วๆ นู่นอยู่นู่นครับเพื่อน อยู่นู่นนะ บนนู่นนะฮะ นู่นทีมเรา นู่น โอ้ my god อันนี้ถึงจริงๆแล้วนะฮะไม่โดนหลอกแล้ว <laughs> แต่เมฆฝนเริ่มมาแล้วนะ ดูทางขึ้น
สู้ๆนะ
ถูกไหมนี่ โอ้ my god โคตรสวย เดินลงแล้ว สนุกจังเลย
เย้
<laughs>
นี่คือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากการเดินป่าครั้งแรกก็คือ 1. อย่าประมาทนะ ทางที่ดูง่ายอาจกลายเป็นบททดสอบชีวิต 2. อุปกรณ์ดีมีชัยไปกว่าครึ่ง รองเท้า ไม้เท้า น้ำ และใจ แต่ผมไม่มีไม้เท้าอะดิ <laughs> 3. ไม่ต้องแข่งกับใคร ป่ามีไว้ให้ซึมซับ ไม่ได้มาพิชิตครับ 4. เหนื่อยแต่คุ้ม ทุกเหงื่อคือรางวัลของตัวเอง นี่คือการเดินป่าครั้งแรกของผมนะครับที่ดอยนางเมาะเหนื่อยแต่รักเลยครับผม ขอบคุณที่ดูจนจบนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องไปกับเป้ด้วย แล้วคลิปหน้าผมจะพาไปหลงที่ไหนอีก อย่าลืมติดตามกันนะครับ ขอบคุณที่ดูนะ
ทริปต่อไปจะไปที่ไหนนะโปรดติดตามด้วยนะ
สีมันกันน้อย